นับตั้งแต่ผมเห็นภาพหลุดเบตัวนี้ครั้งแรกจากนิตยสารโคโลโคโล Drandagger สำหรับผมแล้ว มันเป็นเบที่ผมชอบที่สุดณขณะนี้เลยครับ ด้วยความเท่ของดีไซน์มันโฉบเฉี่ยวโดนใจมากเลยนะครับ แล้ว Drandagger ที่มันเป็นร่างอัปเกรดของ Dransword มันจะเป็นการอัปเกรดหรือ downgrade จากร่างแรกกัน เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปไขคำตอบกัน ถ้าพร้อมแล้วเตรียมหยิบเบขึ้นมา three two one go shoot เริ่มจากผมจะพาทุกท่านไปทำเข้าใจเกี่ยวกับร่างแรกกันก่อนนะครับ Dransword เป็นเบสายโจมตีที่มีจุดเด่นอยู่ที่ มันเป็นเบที่มีพลังการเคลื่อนไหวเวลาทำ Extreme Dash ที่ค่อนข้างรุนแรง แล้วทุบคู่ต่อสู้ด้วยเบสสามใบมีดขนาดใหญ่ จึงทำให้เบตัวนี้เป็นเบที่แสดงให้เห็นถึงตัวอย่างของลูกเล่น Extreme Dash ไม่แปลกนักที่เบตัวนี้จะถูกโปรโมทขายเป็นตัวแรก เพราะเป็นตัวแทนและ present ของการขายคอนเซปต์นั่นเอง ส่วนข้อเสียนั้นมันก็เกิดมาจากบิดแบบแฟตที่มีพลังการเคลื่อนไหว Extreme Dash ที่ค่อนข้างแรง ดังนั้นถ้าเกิดเราไม่ทำให้คู่ต่อสู้กระเด็นออกจากสนาม ไม่ว่าจะเป็นการ Over Finish หรือ Extreme Dash ออกไปก่อน บิดตัวนี้มันจะทำให้เบตัวนี้หมดก๊อกเร็วกว่าเบทุกชนิดเลยนะครับ และข้อเสียอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องความเสถียรของเบตัวนี้นะครับ เบตัวนี้ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เวลาทำ Extreme Dash จึงทำให้เวลาเจอเบใส่พิ้วที่แม้ตัวเองจะชนะทางอย่างวิสาแอโร่ก็ยังแพ้ เพราะโจมตีไม่โดน และหมดแรงไปก่อน จึงไม่แปลกใจมากนักที่เบตัวนี้จะถูกกล่าวขวัญในหมู่ผู้เล่นว่าเป็นเบที่ลงไปแล้วมีโอกาสชนะที่ต่ำที่สุดในบรรดาเบ stock combo ทั้งปวง ดังนั้นจึงไม่แปลกใจนักที่เวลาในการแข่งขันผมจะเห็นคนใช้เบชาร์กเอกที่เป็นเบสายโจมตีที่มีพลังโจมตีและพลัง Extreme Dash ที่ก้าวร้าวสุดโต่งกว่า เป็นผลมาจากการที่ชิ้นส่วนเบสกับชิ้นส่วนบิด low flat มีสเปคทางด้านพลังโจมตีที่สูงกว่า Dransword นั่นเองทำให้มันมีโอกาสที่ชนะที่สูงกว่า ผมคิดว่าทางทาคาระทอมมี่คงได้ทราบข้อมูลจุดแข็งจุดอ่อนของ Dransword จึงได้ทำการออกร่างสองอย่าง Drandagger โดยชูจุดเด่น เป็นเบที่มีความสามารถในการโจมตีต่อเนื่องและรวดเร็ว โดยความสามารถที่โจมตีต่อเนื่องมาจากเบส Drandagger ที่มีลักษณะเป็นหกใบมีด บวกด้วยบิดแบบ blast ที่เป็นการเอาบิดแบบแฟตปกติมาเพิ่มความเสถียรด้วยการลดฟันจาก สิบสอง ซี่เป็น สิบ ซี่ และเพิ่มขนาดให้มันใหญ่ขึ้น ทำให้เบสมีการควบคุมที่ดีขึ้น ทำให้ Extreme Dash ได้ดียิ่งขึ้นแต่ลดความแรงของมันลงนั่นเอง แล้วพอผมไปดูสเปคค่าตัวเลขแต่ละชิ้นก็คือปรากฏว่าเบส Drandagger จะมีพลังโจมตีที่ลดลงไป ห้า และเพิ่มความอึดแทนอีก ห้า ส่วนรัสเซลเปลี่ยนจาก สามสิบ หกสิบ มาเป็น สี่ หกสิบ ทำให้ Drandagger นั้นจะมีพลังโจมตีที่ลดลงไป สี่ ส่วนทางที่พลังป้องกันเพิ่มขึ้นอีก สี่ นะครับ และบิดแบบ Rush มันก็คือบิดแบบแฟลตที่อัปเกรดเรื่องความอึดขึ้นมา สิบ และก็ลดเรื่องพลังป้องกันกับการเคลื่อนไหวอย่างละ ห้า ถ้าให้ผมสรุปจากสิ่งที่ทางสเปคทาคาระบอกก็คือ Drandagger มันก็คือ Dransword เวอร์ชันอัปเกรดแก้กรรมนั่นเอง ซึ่งมันลดพลังโจมตีจากการทำ Extreme Dash ลดลง และเพิ่มความอึดกับความเสถียรมาแทนทำให้มันมีโอกาสโจมตีเข้าเป้าได้ดีขึ้นนั่นเอง ซึ่งมันจะจริงหรือไม่ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปพิสูจน์ โดยเริ่มที่การทดสอบการเคลื่อนไหวกันก่อน สรุปการเคลื่อนไหวนะครับ เบทั้งสองตัวก็คือ Dransword กับ Drandagger มีการเคลื่อนไหวที่ไม่ค่อยแตกต่างกันมากนัก โดยถ้าเกิดเรายิงด้วยมุมปกตินั้น เบทั้งสองตัวในช่วงแรกจะวิ่งพุ่งไปชนขอบสนามเพื่อทำ Extreme Dash ก่อน พออ่อนแรงแล้วก็จะวิ่งแคบๆลงมาเรื่อยๆ จนเข้าสู่ใจกลางสนาม และหมดแรงไปในที่สุด แต่ว่าถ้าหากด้วยยิงมุมเอียง ตัวเบทั้งสองก็จะพุ่งไปชนขอบสนามเบาๆ ก่อนที่จะวิ่งวนมาที่ใจกลางเพื่อสะสมพลังตัวเบก็จะวิ่งกว้างขึ้นเรื่อยๆ จนจนไปชนขอบสนามเพื่อทำ Extreme Dash ซึ่งความแรงและความถี่จะน้อยกว่าแบบยิงปกติ พอเบอ่อนแรงแรงก็จะเคลื่อนไหวเหมือนตอนยิงแบบปกตินั่นเอง หรือก็คือถ้ายิงด้วยวิธีการนี้มันจะ delay การทำ Extreme Dash ทำให้เบมีความอึดขึ้น ส่วนที่ทำให้เบทั้งสองตัวนี้แตกต่างกันก็คือ พลังและความถี่ของการทำ Extreme Dash ของ Dransword นั้นจะมี มากและยาวนานกว่า Drandagger ประมาณเกือบครึ่งเลยนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือตอนที่เบทั้งสองตัวอ่อนแรง Dransword จะมีลักษณะการวิ่งที่เป็นวงกลมที่ไกลกว่า และแรงกว่า จึงไม่แปลกใจที่ Drandagger จะมีความอึดมากกว่า เพราะว่าสูญเสียพลังงานน้อยกว่านั่นเอง แต่กันนั้นความอึดของ Drandagger ก็จะมากกว่า Dransword แค่ประมาณ สี่ถึงห้า วินาทีเท่านั้นเองไม่ได้ต่างกันฟ้ากับเหว สรุปนะครับเบ Drandagger มาเป็นร่างอัปเกรดที่ออกมาเพื่อแก้กรรมจากร่างแรกตามที่ทางทาคาโทมี่บอกจริงๆด้วยนะครับ โดยการทำให้ Drandagger เป็นเบที่เน้นการโจมตีอย่างรวดเร็วและต่อเนื่องความสามารถนี้มันก็เกิดขึ้นมาจากการแลกเปลี่ยนอย่างเท่าเทียมกัน โดยที่เบตัวนี้จะถูกลดพลังจากการทำ Extreme Dash และการเคลื่อนไหวลงจากร่างแรกเพื่อเพิ่มความเสถียรให้มันแทน ทำให้เบตัวนี้มีโอกาสที่จะโจมตีเข้าเป้ามากกว่าตัว Dransword ด้วยเบสแบบ หก ใบมีดที่ออกแบบมาให้โจมตีอย่างต่อเนื่อง ถ้าได้รับการ boost ด้วย Extreme Dash ให้ถูกจังหวะ มันจะให้เบตัวนี้พุ่งเข้าชนคู่ต่อสู้พอดี ก็จะทำให้เบตัวนี้มีโอกาสที่จะ Over Finish มากกว่าตัวร่างแรกเสียอีก แต่ว่าข้อเสียอย่างเรื่องความอึดกับความเสถียรก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม ถ้า Drandagger ตัวนี้ไม่สามารถที่จะ รีบปิดเกมในทันทีเจอคู่ต่อสู้ที่เป็นสายพลิ้วที่หมุน หลบการโจมตีมันก็จะทำให้ Drandagger ตัวนี้หมดแรงไปก่อน และแพ้ไป หรือกรณีเจอคู่ต่อสู้สายป้องกันที่มีพลังป้องกันหนาอย่าง Knight Shield ที่แม้ Drandagger จะโจมตีเข้าเป้าตลอด แต่ด้วยแรงถีบจากเบสทำให้ Drandagger มักจะกระเด็นตามธรรมชาติของเบสสายโจมตีที่เคลื่อนไหวแรงส่งผลให้มันหมดแรง โดยรวมแล้ว Drandagger เป็นเบร่างอัปเกรดที่ดีขึ้นกว่าร่างแรก มีโอกาสชนะที่สูงกว่า แต่ถึงกระนั้นมันก็ดีขึ้นกว่าเพียงแค่นิดเดียวไม่ได้ต่างฟ้ากับเหว เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นเบสายโจมตีที่ต้องอาศัยวิธีการยิงที่ถูกต้อง อย่างวิธีการยิงแบบเอียงที่ทำให้เบตัวนี้ delay การทำ Extreme Dash ในช่วงแรก เพื่อลดการสูญเสียพลังงาน และเพิ่มโอกาสในการโจมตีให้เข้าเป้า แม้ว่าเบจะมีโอกาสโจมตีเข้าเป้าก็ตามมันก็ไม่ได้การันตีว่าจะชนะ เพราะว่ามันต้องอาศัยดวง อย่างมากในการทำให้เบโจมตีเข้าจุดยุทธศาสตร์ ที่ทำให้คู่ต่อสู้ over finish กับ Extreme Finish ตามแบบฉบับการเล่นของเบสายโจมตี อย่างเช่นกรณีที่ผมเอา Drandagger ไปสู้กับ Hellscythe Ball ที่เป็นเบ meta ในรอบสุดท้าย ผมสามารถเอาชนะ Hellscythe ด้วยการ Over Finish จึงทำให้ Drandagger ที่กำลังเกือบจะพ่ายแพ้ สามารถที่จะพลิกมานำเป็น สี่สาม และสุดท้ายสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผมในเบตัวนี้ที่นอกเหนือจากดีไซน์อันสุดเท่เร้าใจแล้ว มันก็คือชิ้นส่วนของเบสเบส Drandagger มันเป็นเบสที่โจมตีได้โหดมาก และในอนาคตอาจจะเป็นหนึ่งในชิ้นส่วน meta ที่ใช้ในการแข่งขันแน่ ๆ เลยนะครับ